บางครั้งการกลับมาบ้านยายก็เหมือนการกลับมาเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่อีกครั้ง เช้าวันใหม่แสงแดดยามเช้ากลิ่นสวนยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน พิมพ์หอมมองไปที่แปลงใบชะพลูของยายมันยังอยู่ตรงนั้นเหมือนกำลังรอใครสักคนกลับมาดูแล พิมพ์หอมนึกถึงยายก่อนที่ยายจะจากไป ยายฝากดูแลสวนกับแปลงชะพลูให้ยายด้วยนะ หนูพิมพ์ และนี่แหละคือเหตุผลที่ฉันกลับมาบ้านยายในครั้งนี้ ฉันจะดูแลสวนของยายให้ดีที่สุด แต่พิมพ์หอมก็ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะ เด็กๆไปหาพี่พิมพ์หอมกัน โอเค เด็กถึงมือเธอแล้ว ฉันต้องกลับก่อนนะ อย่าเผลอปลูกต้นอะไรไว้ฉันช่วยถอนละ ฝันไปเถอะ ถ้ามาช่วยจริงก็ว่าไปอย่าง เอาสิ แค่เธอเรียกมาฉันก็มาอยู่แล้วล่ะ จ้ะ กลับไปทำงานได้เร็ว ไว้เย็นๆจะแวะมาดูว่าสวนเธอจะรอดไหม พี่พิมพ์หอมกลิ่นสวนมันตอนมาครั้งแรกเลย เราจะได้อยู่ที่นี่จริงๆแล้วสินะ ดูเหมือนภารกิจใบชะพลูของยายจะไม่ใช่เรื่องที่พิมพ์หอมต้องทำคนเดียวอีกต่อไปแล้วล่ะ